กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาท่านวันนี้อยู่กับเกมมาเก๊า วันนี้พามาทัวร์มาเก๊าซะหน่อยนะ มา bet ละ200กันไปก่อนเลยจ้าจังหวะนี้ผมยัดกันไปที่30หมุนไปยะค่ะ เผื่อเข้าเผื่อได้เผื่อโดน เราต้องเผื่อไว้ก่อนนะผมความหวังเรามีเยอะผมตั้งไว้เลยเยอะๆกันไปเลยจ้า มา ขออนุญาตเปิดเทอร์โบผม สวยๆงามๆเนาะ มาหน่อยมาหน่อยจังหวะนี้จะได้กันต่อไหลมาอีกนิดชีวิตจิตแจ่มใสครับผม มีมาต่อไหมไม่เข้าได้ไงครับเนี่ย ว่าจะได้กัน ต่อครับผม เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าบางที ก็เกินไปอยู่นะหัวหน้า เฮ้ย ตายแล้วตายแล้วจังหวะนี้ตายแล้ว ไม่เข้าจริงๆนะผม ไปดิ300ดีกว่าผม360 บาทเลยเนี่ย หนักๆเน้นๆกันหน่อยดิ จัดกันไปครับผม10หมุนว่ะ จัดไปจัดไปอย่าให้เสียจัดเรืออย่าให้ล่มครับผม เอากันหน่อยเอากันหน่อยดิมา จังหวะนี้จะได้กันต่อ มาดิครับ ขออนุญาตหมุนมือครับผม บอบเขาให้สวยเฮ้ย อีกอันนึง อีกอันนึงมาแล้วครับท่านจังหวะนี้เข้าฟรีมาแล้วครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม15หมุนกันไปจ้า เอาวะเอาวะ บับเขาให้ มาอีกไหมโหไม่มีต่อเลย อีกนิดครับผมโอ้โหเป็น K เฉยเลย มาต่อจังหวะนี้เป็น A เอา800กว่าบาทคูณ4ไปแล้วนะ เชื่ออะไรครับผม A มาหนักๆเน้นๆนะผมจังหวะนี้สวยงามตามท้องเรื่อง ไปกันต่อ บับเขาให้ แล้วก็หมับเขาให้จังหวะนี้ J ผมอะไรไปอีก 1,000 บาท สวยงามครับท่าน มีมาต่ออีกไหมผมจังหวะนี้เป็น J ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผม Q มาอีกหนึ่ง นิดนึงครับท่าน
太好運啦！
สำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปกันก่อนผมขอทุนคืนก่อนแล้วกันนะผมกำไรค่อยว่ากันทีหลังนะผมมาดีครับ ได้อยู่ได้อยู่